คือจริงๆแล้วอ่ะผมบอกตรงนี้เลยครับว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยที่เขาไม่ชอบตำรวจบางคนยังหาเหตุผลไม่เจอเลย
สวัสดีลูกพี่ รออะไรเอ่ย ครับ วันนี้รออะไรดี
รอขอสติ๊กเกอร์ครับ
รอติ๊กเกอร์วันนี้ติ๊กเกอร์หมด
เราทำงานอยู่จุดนี้เราได้อธิบายให้เขาฟังว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบไหนหน้างานตำรวจจริงๆเป็นแบบไหนมุมมองตำรวจในประชาชนอ่ะเขาจะมองว่าตำรวจเป็นตัวร้ายอยู่แล้วตำรวจไม่เคยไม่เคยได้รับบทเป็นพระเอกเลยนะครับ ครับผมจ่าสิบตำรวจคธาวุธ ปิ่นแก้วผบ.หมู่งานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิตทางพิเศษครับผม คือจริงๆแล้วอ่ะผมบอกตรงนี้เลยครับว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยที่เขาไม่ชอบตำรวจบางคนยังหาเหตุผลไม่เจอเลย เพราะว่าหนึ่งเลยครอบครัวไม่ชอบ ก็เราก็ต้องไม่ชอบตาม มันเป็นเหมือนเคิร์มอะครับใช่เป็นการเคิร์มคือเมื่อเขาไม่ชอบเฮ้ยเขาพูดว่าเฮ้ยตำรวจไม่ดีเว้ย เราก็เลยกลายเป็นไม่ดีตามซึ่งจริงๆแล้วเรายังไม่ทันได้สัมผัสหรือบางคน ได้ถูกตำรวจจับ ซึ่งไม่รู้ล่ะกูผิดกูถูกไม่รู้ เราไม่ชอบแหละทั้งทั้งที่เขาก็ จับในสิ่งที่เราผิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะเป็นครอบครัวเคยถูกจับมาก่อนอะไรไม่ว่าจะเป็นคดีจราจรหรือเป็นคดี อาญานะครับก็ทำให้แบบว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ถูกกันกับตำรวจ เหมือนคล้ายๆกับเด็กนักเรียนกับฝ่ายปกครองครับที่เขาจะไม่ชอบกันคล้ายๆกันครับ ก็คือคำว่าจ่าเปียกครับ ผมเริ่มต้นจากการทำช่องนี้ตอนผมได้รับการแต่งตั้งเป็นจ่าพอดีนะครับก็คือเริ่มต้นจากตอนนั้นแล้วก็ส่วนคำว่าตัวร้ายวิภาวดีเนี่ย มุมมองตำรวจในประชาชนอ่ะเขาจะมองว่าตำรวจเป็นตัวร้ายอยู่แล้วนะครับตำรวจไม่เคยไม่เคยได้รับบทเป็นพระเอกเลยนะครับก็คือผมก็เลยมองว่าเออ เราเอาเป็นตัวร้ายไปเลยบนถนนวิภาวดีนะครับแล้วก็เลยได้ได้ตรงนี้ครับมาเป็นช่องจ่าเปียกตัวร้ายวิภาวดี
สวัสดีครับพี่ชาย รถเป็นไรเอ่ย
ตั้งล้อครับผม
ซ่อมล้อ เหนื่อยไหมเนี่ย ร้อนไหม
ล้อมันเอียง
ร้อนไหม ร้อนไหมวันนี้ร้อนไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย เอางี้ เอาน้ำส้มไปกูหกขวด เอาโอเค จะได้หายร้อนพี่
คือปัจจุบันผมเป็นวิทยากรประจำสน.วิภาวดีครับก็ได้เจอน้องๆครับก็ผมก็จะสอนน้องๆตลอดพูดให้น้องๆฟังตลอดว่าจริงๆมันเป็นแบบไหนนะแล้วก็มีการอธิบายหน้างานมีการพูดให้น้องๆได้เข้าใจให้แล้วก็เป็นการลดช่องว่างระหว่างตำรวจกับประชาชนให้กับน้องๆได้เข้าใจแล้วก็ไม่กลัวตำรวจจนเกินไปครับเพราะว่าถ้าเป็นเด็กๆเนี่ย กินข้าวนะถ้าไม่กินเดี๋ยวจะให้ตำรวจจับเด็กก็จะเกิดความที่ว่ากลัวตำรวจแล้วนะครับก็เลยแบบเราอยากจะ ลดช่องว่างระหว่างตำรวจกับประชาชนนะครับ ปัจจุบันผมก็เป็นสายตรวจจราจรนะครับบนถนนวิภาวดีนะครับดูแลเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนแล้วก็กวดขันวินัยจราจรนะครับแล้วก็อยู่ในชุดปฏิบัติการพิเศษ กวดขันเด็กแว้นนะครับของท่านพันตำรวจโทผู้ชง ของสน.วิภาวดีท่านวิภาหกนะครับ ก็คือจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับเด็กแว้นเป็นหลัก ก็จริงๆผมมีความภาคภูมิใจมากนะครับที่ผมได้มาเป็นตำรวจจราจรนะครับก็คือได้มาช่วยเหลือประชาชนนะครับที่รถเสียนะครับแล้วก็ได้มาอำนวยการจราจรแล้วก็ได้มา เจอประชาชนในทุกเช้าทุกเย็นนะครับก็ทำให้แบบมีความภูมิใจที่ได้มาเป็นตำรวจ ในวันนี้ครับ ตอนนี้ประสบความสำเร็จไหมก็ประสบความสำเร็จที่ผมสามารถสอบเข้าไปเป็นตำรวจเนี่ยครับ แล้วก็ส่วน เรื่องอื่นๆผมก็ยังยังเป็นไปทีละขั้นตอนยังไม่มีความสำเร็จก็คือ สิ่งที่ผมคิดต่อไปก็คือสามารถจะทำยังไง ให้ประชาชนเข้าใจในความเป็นตำรวจจราจรแล้วก็เป็นหน้าที่ของตำรวจครับว่า จริงๆแล้วในสิ่งที่เขาคิดกับสิ่งที่เป็นมันเป็นคนละอย่างก็คืออยากจะผมพยายามอยากจะให้เป็นประชาชนทุกคนเข้าใจนะครับในตรงนี้คือจะเหนื่อยจะค่อนข้างยากเพราะว่า จะมีช่องที่เขาแบบว่าเขาแอนตี้ตำรวจนะครับเขาก็จะในในมุมมองของตำรวจที่ที่แบบว่าการทำงานซึ่งเขาไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ในทางเชิงบวกว่า จริงๆเนี่ยอย่างอย่างเช่นเวลาเขาชอบมาถ่ายคลิปตำรวจตั้งด่าน ซึ่งเขาแทนที่เขาจะ ประชาสัมพันธ์ในคลิปเขาเลยเพราะว่าเขายอดวิวเขาสูงแล้วนะครับว่าเอ้ยช่วยกันนะครับ อย่าทำความผิดนะครับเมื่อมาเจอด่านนี้แล้วท่านจะได้ปลอดภัยท่านจะได้ไม่ต้องมีความกังวล แต่เขาเปลี่ยนเป็นว่าเออ เนี่ยด่านนี้นะตั้งอีกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยครับคือทำให้แบบว่าผมมองว่าจริงๆเขาเขามีกระบอกเสียงที่ใหญ่เขาควรจะแบบว่าเป็นประชาสัมพันธ์อีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งมากกว่าคือถ้าประชาชนอ่ะแสนคนทำถูกแสนคน ยังไงตำรวจ ก็ไม่สามารถออกใบสั่งได้ไม่ได้ใบเดียวครับก็เลยอย่างจริงผมว่าถ้าเกิดทุกคนเข้าใจใน ตำรวจเนี่ย มันจะแฮปปี้กันทุกทุกฝ่ายครับ